เสียงนำนั่งสมาธิจักระ เพื่อให้จักระทั้งเจ็ดได้ปรับสมดุล ให้การไหลเวียนของพลังงานในร่างกายมีประสิทธิภาพ ลดระดับความเครียดและความวิตกกังวล ให้เรานั่งในท่าที่สบาย นั่งขัดสมาธิ หลังตั้งตรง ศีรษะตั้งตรง เปิดไหล่ไปด้านหลังเล็กน้อย หายใจเข้าผ่อนคลาย หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ กั้นเอาไว้ หายใจออกช้าๆ แผ่วเบา ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แผ่วเบา ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าและออก เซลล์ทุกเซลล์ของคุณได้รับการผ่อนคลาย เมื่อคุณรู้สึกพร้อมแล้ว เราจะเริ่มเคลื่อนจักระทั้งเจ็ด เพื่อให้เปิดการทำงาน หายใจเข้าครั้งที่หนึ่ง ขอให้คุณหายใจเข้าให้สุดลึกๆ แล้วกลั้นไว้ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกพุ่งตรงไปยังจักระที่หนึ่ง คือบริเวณที่ก้นกบ คุณอาจจะจินตนาการว่าคุณพุ่งจิตของคุณเป็นแสงสีแดง ไปที่บริเวณก้นกบ หายใจเข้าครั้งที่สอง ให้สุดลึกๆ แล้วกลั้นไว้ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกพุ่งตรงไปยังจักระที่สอง คือบริเวณท้องน้อย คุณอาจจะจินตนาการเป็นแสงสีส้ม ส่งตรงไปที่จักระที่สอง บริเวณตรงท้องน้อยของคุณ หายใจเข้าครั้งที่สามให้สุดลึกๆแล้วกลั้นไว้ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออก จินตนาการแสงสีเหลืองส่งตรงไปยังบริเวณที่ท้องเหนือสะดือของคุณ หายใจเข้าครั้งที่สี่ หายใจเข้าลึกๆให้สุด แล้วให้กลั้นไว้ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออก จินตนาการแสงสีเขียวพุ่งตรงไปยังจักระที่สี่ บริเวณหัวใจของคุณ หายใจเข้าครั้งที่ห้าให้สุดลึกๆแล้วกลั้นไว้ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกเป็นแสงสีฟ้าพุ่งตรงไปจักระที่ห้าที่บริเวณคอหอยที่คอของคุณ หายใจเข้าครั้งที่หกลึกๆให้สุด แล้วกลั้นไว้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หายใจออก เป็นแสงสีน้ำเงินพุ่งตรงไปยังจักระที่หก หรือบริเวณหน้าผากของคุณ หรือตาที่สามของคุณ หายใจเข้าครั้งที่เจ็ด ให้ลึกๆให้สุดแล้วกลั้นไว้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออก จินตนาการเป็นแสงสีม่วงพุ่งตรงไปยังบริเวณยอดกระหม่อมศีรษะของคุณ เป็นบริเวณของจักระที่เจ็ดตอนนี้คุณได้ทำสมาธิเปิดจักระทั้งเจ็ดของคุณแล้ว ขอให้คุณทำสมาธิต่อ หายใจเข้าออกอย่างปกติช้าๆ อยู่กับลมหายใจ ที่ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ตอนนี้ ขอให้คุณ ดึงสติกลับมาที่ลมหายใจ หายใจเข้า พร้อมรอยยิ้ม หายใจออก ส่งความรักให้กับตัวเอง ส่งความรักให้กับคนอื่น และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณ เมื่อคุณรู้สึกพร้อมแล้ว ขอให้คุณ ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ขอบคุณที่มานั่งสมาธิด้วยกันนะคะ ขอให้มีชีวิตที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ ขอบคุณค่ะ